ด้านหลังเราจะเป็นตัว Neta X เนาะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยขวาแล้วด้วยนะครับ ก็คือจะมาขายไทยเราประมาณ ประมาณไม่เกินกลางปีหน้า หรือว่าประมาณอาจจะเป็นงานมอเตอร์โชว์ก็ได้นะครับ คือเมนามีนาเมษาเอออาจจะเป็นประมาณนี้ และตัวนี้เป็นตัวที่จะมารุ่นถัดไปของ Neta แล้วนะ แล้วมันก็เขาเรียกว่าอะไรอะ มันจับต้องได้เลยนะ เพราะราคามันจะอยู่แค่ล้านต้นๆเท่านั้น แต่มันจะมีอยู่สามรุ่นเนาะ มีแบบ สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย กิโลเมตร ก็ต้องดูว่าในไทยเราจะได้มากี่รุ่นนะครับ เราไปดูรายละเอียดกันดีกว่า นี่รถหรือคนกันแน่ที่สวยนะครับ อันนี้ก็เพื่อนๆก็ต้องดูเอานะครับว่ารถหรือคนที่สวย แล้วก็จะมีตัว Neta จี ที ที่เรารีวิวไปแล้วนะครับ เฮ้ยนี่ Neta จี ที เราว่าโอเคเลยนะ ดีไซน์มันสวยอะดูดิ สวยมาก สวยแบบใช้ได้เลย ถ้ามันมาในราคาล้านต้นจริงนะ เออ แล้วอยากให้เอาตัวที่เป็นวิ่ง หกร้อย กิโลเมตรมาด้วย แต่ที่เขาสวยมากเลยอะดูดิ สวยปะ นี่เวลาเปิดไฟเลี้ยวนะทุกคน อืม นี่ไฟ daytime เราไปดูไฟ daytime ดีกว่า นี่ไฟ daytime มันเปิดแบบนี้เลย ก็คือแบบยาวหมดเลยอะยังสวยอะ แล้วไฟเขาจะน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นี่นี่แล้วช่องลมอันนี้น่าจะไม่มี ไม่มีช่องลม ก็คือเป็นแค่ดีไซน์ ไม่ได้เว้าลงไปนะครับ อืม นี่ก็จะเป็นช่อง ช่องอากาศถ่ายเท นี่ คราวนี้พวงมาลัยขวาด้วย เดี๋ยวผมจะพยายามเข้าไปนั่งให้ทุกคนดูนะว่าพวงมาลัยขวาแล้วเป็นยังไงบ้าง เฮ้ยแต่แบบใช้ได้ว่ะ ใช้ได้ว่ะ ยางสิบแปดนะครับ อาร์ สิบแปด ขอบ สิบแปด นิ้ว อืม โอเค ไม่ได้สวยมากเท่าไหร่ แต่ก็สวยอยู่ ลายลายถ้ามาในราคาล้านต้นมันก็โอเคนะ ประตูเป็นประตูธรรมดานะครับ ไม่ใช่ประตูแบบพวก พวกซิล พวกโอล่า พวก อ่า ของดีพอเขาเนาะ อันนี้เป็นประตูแบบเปิดปิดธรรมดา โอ้ สวยอะ แต่ดีไซน์ใช้ได้เลย เออ ภายในก็ลึกอยู่นะ ลึก เขาเรียกว่าลึกแต่ไม่ ไม่กว้างมาก เออ แสดงว่ารถไม่ได้ยาวมากเท่าไหร่ ปิดไฟฟ้านะครับ นี่ โอ้โห แต่มันสวยว่ะ สวยกว่าพวก Neta V เยอะมาก ดูดีไซน์ดิ ด้านหน้า ด้าน ด้านหน้าก็สวยมากแล้ว เออ ตัวนี้น่า น่าซื้อจริง น่าซื้อจริง ไฟไทยเขาก็จะนูนออกมาคล้ายๆกับ เอ็ม จี สี่ เลยนะครับ เออ แล้วก็ยาวแบบนี้เลย สวยอะ นี่ ด้านหลัง โอ้อยากไปนั่งข้างหลัง เดี๋ยวเราลองไป ถ้ารอบคันแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปนั่งข้างใน
ใช้ใช้ โอ้ใครคนที่ไม่เคยใช้อ่ะ
แล้วฝั่งนี้ก็จะมีคำว่าตัว X ตัวเดียวเลยนะครับ Neta X ก็คือตัว X ตัวเดียวเลย อย่างเจ๋ง สวยอะ ฝาท้ายก็ไฟฟ้า ใช้ได้เลยครับ ใช้ได้คันนี้ ผมว่าคันนี้แหละจะเป็นตัวที่มา ทำการตลาดให้ Neta ให้มันแบบหวือหวามากๆเลย เพราะว่าตัว Neta V ก็ทำเขาเรียกว่าอะไร มีอยู่ตัวเดียวก็ถือว่าขายได้ดีมากแล้วนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้เป็นตัว เอส ยู วี ที่แบบหน้าตาแบบนี้เข้ามาอีกอะ เออ จะทำให้ Neta เราบูมมากกว่านี้แน่นอนนะครับ สวยมาก ที่ชาร์จจะอยู่ ฝั่งขวามือนะครับ แล้วคันนี้เป็นพวงมาลัยขวาแล้ว ด้านบนมีเป็นหลังคา ด้วยนะครับ น่าจะเป็นซันรูฟขนาดอันเล็ก เออ ก็ไม่ร้อนดีนะ ไม่ได้เป็นซันรูฟแบบเต็มบาน แต่ก็ไม่รู้นะ เพราะว่า มันมี สี่ร้อย ห้าร้อย แล้วก็ หกร้อย กิโลเมตรนะ ไม่รู้ว่าในไทยเราจะได้ตัวไหนมา หรือว่าจะได้กี่ตัวมา แล้วก็ ยังไม่รู้ว่าสเปคแต่ละตัว เออ หลังคาเป็นยังไงนะครับ อาจจะมีตัวที่เป็นซันรูฟ panoramic sunroof เต็มบานเลยหรือเปล่าเนี่ยยังไม่แน่นะครับ นี่คือ Neta X นะครับ ที่เป็นตัวสีออกจะฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงิน เขาเรียกว่าสีอะไรอ่ะ เออ เพื่อนๆคิดว่าสีอะไรอ่ะ ดูดิสวยจังเลย เฮ้ยแต่สีนี้สวยอ่ะ แล้วดูภายในเวลา เปิดไฟข้างในจะเห็นแบบภายในเป็นสีส้ม โห ภายในส้มนี้สวยจัด เฮ้ย อย่างสวย เปิดได้ปะ เดี๋ยวเราลองเปิดดูภายใน ไม่ได้เปิดได้ด้วยนะ เฮ้ย สีนี้เปิดไม่ได้อ่ะ สีส้มเบจสวยมาก ภายในส้มเบจสวยจริงครับทุกคน อืม เป็นไง สีนี้เทียบกับสีเมื่อเมื่อกี้นี้ที่เราถ่ายมา สวยอะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าด้านหน้าแล้วครับ โอ้ยแต่เบาะเขาเบาะเขาก็เป็นทรงสปอร์ต เออ แต่แค่ไม่ได้ มีช่องเหมือนกับพวกราคาสูงๆเนาะ แล้วก็จะมี เหมือนกันเลย
ตัวนี้น่าจะมาปีหน้านะน่าจะ
เออ เออ เบาะสปอร์ตนั่งดีนะ เออ นั่งดี แต่ พวงมาลัยสามก้านแบบพวงมาลัยเขาใหญ่เหรอ ใหญ่มาก แล้วก็ เออ ก้านเขาจะเป็นแบบนี้ เอ้ย เลี้ยวง่ายมากเลยครับ ก้านเขา มันก็จะเป็นแบบปรับแค่นี้เลยเนี่ย ปรับ ปรับง่ายเหมือนเทสลานะครับ เออ แต่ความรู้สึกมันพวงมาลัยไม่เหมือนของเทสลานะครับ เออ คนละความรู้สึกกัน นี่จอ จอเล็ก
โอ้บุดีหมดอ่ะ บุดีด้วย
อืม แต่วัสดุหุ้มหนังหมดนะ เป็น soft touch ทั้งหมดเลย
นั่งข้างหลังนั่ง
อ่า เหลือแค่ตรงนี้ไม่ใช่ soft touch อยู่แค่จุดนี้ จุดนี้ก็ไม่ใช่ soft touch อันนี้เป็นดูแบบมินิมอล มินิมอลมากเลย
ไม่เบา
อ๋อ แต่ไม่ได้ปรับแสงอัตโนมัตินะครับ อันนี้ปรับ เราปรับมือปรับแสง ในส่วนของไฟหน้าก็เป็น แอล อี ดี ที่แบบสัมผัสแค่ทัช ทัชเบาๆเท่านั้นนะครับ มีไฟด้วยนะ มีไฟด้วย เวลาเปิดอย่างนี้ เห็นปะ
สองนะพี่
จอใหญ่มาก
ไม่ติดสบายกว่าเพราะว่าพื้นที่มันเหลือสอยมากกว่า
จอใหญ่มาก จะเป็นจอที่ติดเลยนะครับ ไม่สามารถหมุนเหมือน ดี วี ดี หรือว่าเลื่อนซ้ายขวาเหมือนกับ เจ้าตัว Deepal ได้เนาะ แต่มันดูดีอ่ะ คันนี้สวยอ่ะ เออ ถ้าตัว หกร้อย มานะ น่าสนใจมาก
มันจะหลุดเอา ไม่เวลามันปัดแบบ
เดี๋ยวดูเวลาเรานั่งกันนะครับ นี่นี่ เวลาที่นั่งก็จะเป็นแบบนี้ นี่เวลานั่งนะครับ ดูสวยมากเพราะว่า ภายในมันสวยแล้วก็มีสลูปถึงจะไม่ใช่ panoramic sunroof ที่เป็นแบบ เต็มเต็มบานนะ ก็จะมีแบบ ขนาดประมาณเนี้ย เออก็ถือว่าใช้ได้นะครับ คนหลังไม่ได้ร้อนมากด้วย เพราะว่ามันไม่ได้ยาวไปทั้งแถบนะ
ดีนะ
เจ๋งอะ
รถปิดประตู
นะ เบาะดีนะ เบาะนั่งสบายด้วย เพราะว่ามันอบอบรับดี มีที่ใส่ของเยอะมากเลยข้างข้างล่างเนี่ย คอนโซลกลางเนี่ย สามารถใส่ของได้ มี สิบสอง โวลต์ตรงนี้ด้วยนะครับ แม็ก หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ นี่นี่นี่ตรงนี้นี่ เห็นปะเออ เจ๋งอ่ะ โห น่าสนใจมากครับ ตัว Neta Neta คันนี้ อ้าวเวลาเปิดประตูไฟถึงจะติดนะครับ จอมันใหญ่มาก นี่เบาะใช้ได้อยู่ ไฟเขาเป็นแบบ
อะไรอ่ะเบรกสิเปิดเบรกให้หน่อย
สัมผัสนะ เออ
โอเคพอ
ไฟแอล อี ดี ด้วย
อ๋อมาหาหากุญแจไม่เจอ
ใช้ได้ แล้วก็วัสดุ
เออ
เป็นแบบสีด้ายสีขาวตัดด้วยสีแดง ด้ายขาวด้ายแดง
กูอยากจะรู้ว่า ซันรูฟมันเข้าทางไหน
ตัวเบาะเขาสวยแฮะ เบาะข้างในเป็นแบบเหมือนทรงสปอร์ตเลย อืม ดูดีอ่ะ
จะทำอะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรวะตะข่ายธรรมดา
ไม่อะกูกำลังจะลองเปิด
นี่ที่ชาร์จเป็นแบบ Type C สองอย่างเลยนะครับ อืม แต่ปรับไม่ได้ปรับได้เฉยๆ เราลองนั่งดู
เป็นซันรูฟ
ถ้าลองเปิด อันนี้มา
เนี่ยเปิดแล้ว
คือตัวนี้สั้น
อ่า
นี่หลังคานะครับ สลูปขนาดเล็กนะ มันจะไม่ได้เต็มบานเนาะ เออ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ เออ ดีนะ และแล้วนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Neta X นะครับ รุ่นที่จะมาปีหน้า เราก็มารอลุ้นกันนะครับว่าเขาจะเอา ตัวกี่กิโลเข้ามา ก็อยากให้เอาตัว หกร้อย กิโลเมตรเข้ามาด้วยนะครับ ราคาเริ่มต้นนะครับ ราคามันน่าจะอยู่ประมาณล้านต้นๆนะ ล้านหนึ่งล้านสองผมว่านะตัวนี้ ถ้า Neta มาราคานี้ได้ก็ถือว่าเจ๋งมากๆเลยครับ มันเป็นรถที่ดีไซน์สวยที่สุดของ Neta ในตอนนี้แล้วนะ เพราะว่า Neta V มัน มันก็ถูกจริงแต่มันไม่สวยอ่ะ เออ ถ้ามาตัวเนี้ยเจ๋งมาก ด้านหน้าก็สวย ด้านหลังก็สวย ภายในก็ใช้ได้ และด้านหลังก็กว้าง มีซันรูฟอีกต่างหาก ถือว่าพอเพียงแต่การใช้งานนะ ขอระยะทางมา หกร้อยอะครับ จะยิ่งดีมากๆนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็น่าจะมีข้อมูลให้เพื่อนๆดูเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ